ขายที่ดินทำเลทองติดแม่น้ำลี้ อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน วิวสวยทั้งภูเขาและสายน้ำ พร้อมบรรยากาศธรรมชาติที่หาไม่ได้ง่ายๆ เนื้อที่ 1 ไร่ 190 ตารางวา ขนาดหน้ากว้าง 58 เมตร ลึก 50 เมตร พร้อมที่งอกติดแม่น้ำใช้ประโยชน์ได้มากกว่า 1 ไร่ ราคาพิเศษเพียง 590,000 บาทเท่านั้น เอกสารสิทธิ์ครุฑแดงนส4ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว เจ้าของขายเองโดยตรง ที่ดินติดแม่น้ำลี้ บ้านโฮ่ง ลำพูน เหมาะสำหรับปลูกบ้านสวน พักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติ ด้านข้างแปลงยังมีลำธารเล็กไหลผ่าน เพิ่มเสน่ห์ให้ที่ดิน มีการเจาะน้ำบาดาลไว้2จุด ปลูกต้นมะม่วงหลายสิบต้น อากาศดี เงียบสงบ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ห่างจากตัวเมืองลำพูนเพียง 40 กิโลเมตร และสนามบินเชียงใหม่เพียง 70 กิโลเมตร ครบครันด้วยสาธารณูปโภค ไฟฟ้าและน้ำประปาพร้อมใช้งาน มีเพื่อนบ้านและชุมชนใกล้เคียง เดินทางสะดวกสบาย ติดถนนลาดยางกว้าง 58 เมตร เหมาะทั้งอยู่อาศัยและลงทุนในอนาคต ที่ดินติดแม่น้ำลี้ บ้านโฮ่ง ลำพูน ทำเลทอง ราคาสุดคุ้ม รีบจองวันนี้ก่อนพลาดโอกาสสำคัญนี้